ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมน้า Som หมายแตกนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกหมายครับ ไม่ได้ออกหมายมาเป็นอาทิตย์ละ เซียนมากก็ น้ำแถวผมยังไม่ลงนะครับ เนี่ยครับหมายนายังน้ำแน่นเอียดอยู่เลยทางอื่นเขาบอกว่าน้ำลงหมดแล้ว แต่แถวผมยังเต็มอยู่เลยครับ เรามาลุยกันเลยเช้านี้ก็แต่ก็ลมมากเลยนะครับ สายๆมาน่าจะตีลำบากครับ โอเคเหยื่อที่ผมจะใช้ก็เป็น กบยาง S2 นะครับ เหยื่อจากค่ายโครชานะครับบายนานัทโครชาครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยครับไป ลองดูครับ เฮีย มัดหลุดมือ โอ้โหพลาดอีกแล้วคันหลุดมือครับ ลองดูครับแนวนี้อุ้ย ฟองอะไรขึ้น เนี่ยฟ้องขึ้นเนี่ยเห็นไหม อยู่แล้วทีนี้อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว พลาดไปตัว ขึ้นบนบกดีกว่าครับ อยู่นี่ ครับ ได้ตัวแรกเลย วัดคันหลุดมือครับ ตัวแรกพลาดเองครับวัดคันหลุดมือ กัดเน้นๆเลย อันนี้จะย้ายที่แล้วตัวนี้มันดันขึ้นน้ำไม่เห็นครับ ใส อ้วนๆสวยๆเลยครับ ได้เลือดไปเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนัทโครชาครับสีเหลืองก็ได้เรื่องครับ คือช่วงนี้ก็ น้ำแถวผมนี่คือไม่ค่อยลงเลยครับ ทางอื่นเขาบอกน้ำแห้งหมดแล้ว ทางผมยังเต็มเอียดอยู่เลย ได้เรื่องครับ พลาดเองตัวแรกอะ่ะ กัดได้เน้นๆเลยแต่ผมวิทย์อะคันหลุดมือครับสายมันก็เลยหย่อน โอเคได้เรื่องครับ S2 กับปลาช่อนนาไซนี้ครับ สวยๆเลย เลือดสาดลุยกันต่อ S2 สื่อรถ ลองซ้ำอีกครับ เผื่อมีตัวอีก แต้มสองแต้มสองตรงนี้ นะครับนามันแนวน้ำตื้นนะครับ ขึ้นบกอีกดีกว่ามั้ง ดูแล้วกัน ด้านหลุดจ้อยโอ้ย สายหย่อนล่างขึ้นบกแล้วก็จบแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ชิดตลิ่งนะมันกัดอยู่แถวแถวเนี่ย ตัวแรกก็กัดอยู่แถวนี้ นั่นไงนั่นไง นั่นแน่ อยู่ไหม ไม่อยู่ครับโอ้โหมันกัดมันรวมอยู่นี่นี่หว่า เดี๋ยวเอาใหม่ครับ อันนี้มันเป็นแนวน้ำตื้นนะครับ เหมือนปลามารวมอยู่เนี่ย มันกัดอยู่แถวๆนี้แหละ ตัวพลาดแล้วก็พลาดไปครับ ยังกัดอยู่แถวๆนี้ครับ ลมก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วครับ โอ้นกตัวนี้ก็ นั่น นาน ก็กัดซะแบบนี้อยู่ไหม น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ หมอขึ้นกบก่อนแล้วกันครับ ปลาอยู่ ปลาอยู่ ตัวนั้นน่าจะไซส์นี้แหละอาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึง มาดูตัวนี้ ทะลุแล้ว นะครับ ไซส์ก็โอเคนะครับอ้วนๆเลย คือมันในน้ำนะครับมันก็มีโอกาสจะหลุดบ้างอะไรบ้างครับกัดเป็นกบยางS2 นะครับบายนานัทโครชาสะบัดหลุดเมื่อกี้นะครับ สีเหลืองตัวเดิม กัด4ตัวได้มา2ตัว พลาด คือนาเนี้ยมันเป็นแนวน้ำตื้นนะครับ มันจะตื้นกว่าเพื่อนตรงเนี้ยแล้วก็ปลามันมารวมอยู่ตรงเนี้ย นะถ้าจะตีข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้ครับเพราะว่าลมมันแรงตรงนั้นก็จะมีคันนาบังนิดนึง โอเคได้เรื่องครับก็ไม่เป็นไรก็มีได้มีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ตัวนั้นนะผมว่าจะลากขึ้นมาข้างบนแบบนี้แหละ ตัดสินใจว่าจะคีบ gripper แล้วก็ยืน ในน้ำเลยตัดสินใจพลาดครับ โอเคแต้ม2ตรงนี้ ได้2ไม่ได้2ตรงนี้ก็โอเคครับเป็นเรื่องธรรมดาของการตกปลาเนาะ ฝากไว้ด้วยครับกบยางS2ได้เรื่องสีเหลืองตัวเดิม เดี๋ยวลองใหม่ครับซ้ำที่เดิมนี่แหละ เหมือนปลามันรวมอยู่ตรงนั้นน่ะที่เดียวกัดไป4ตัวละ โอเคครับ S2 สื่อรถ อุ้ยนั่นไง นั่นไงซ้ำอีก นั่นไง นั่นไง ซ้ำอีก อยู่ไหม
คายแล้วมั้งน่ะ วัดดิ
ไม่คายไม่คายไม่คายมันจะคายได้ไง นั่นไง เอาขึ้นบกก่อนแล้วกัน เมื่อเช้าลากมาอย่างนี้แล้วพี่หลุด ไซส์ดีด้วยนะ เอาขึ้นบกก่อนครับมันมีประวัติหลุดไปแล้ว เด็ดจริงๆครับตรงนี้ ดู <laughs> อย่างอ้วนนะ โอ้โห อ้วนมากครับ นี่ ท้องย้วยเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีส้มทองครับบายนนัทโครชาจากค่ายโครชานะครับ ก็คือกลับมาซ้ำแล้วครับ เมื่อเช้าโดนไป2ตัวทำหลุดไป2ตัว ตรงนี้กลับมาซ้ำเพราะว่า เมื่อเช้านี่มันลมด้วยครับ แต่ก็ยังกัดอยู่เนี่ยกลับมาซ้ำที่เดิมครับมันเหมือนมันมารวมกันอยู่ตรงเนี้ยครับ ในเรื่องครับ เอาต้องเอาขึ้นบกก่อนเพราะว่ามันเมื่อเช้าก็ ลากมาว่าจะเอา gripper คีบมันก็ ทำหลุดไปครับ โอเคลุยกันต่อครับ S2 ได้เรื่องเหมือนเดิมครับ ซื้อรถ